สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วครับทั้งช่องแก่นกินชมคือเก่าเด้อสวัสดีทั้งสปปลาวแล้วก็ ทั้งเวียดนามแล้วก็ต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อหลายๆประเทศที่ รับชมและที่ติดตามผมก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง กิน ปลาพี่น้อง ปลา ไอ้หยังเขาเอิ้นจุ่ม จุ่มไอ้จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มพี่น้อง เดี๋ยวเป็นเนื้อปลานิลพี่น้องกำลังต้มน้ำร้อน เดี๋ยวปรุงก่อน ใส่เครื่องก่อนพี่น้อง ใส่ข่าลงไปก่อนอุ้ย ใส่ข่าลงไปก่อนพี่น้อง ใส่ข่าใบมะกรูด ฉีกๆจักหน่อยพี่น้อง ตะไคร้ ใส่ตะไคร้ ใส่ขนอพี่น้อง ใส่ขนอไปหนึ่งก้อน เดี๋ยวใส่อันนี้กัน รากผักชีรากผักชี ใส่รากผักชีไปพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่ ชูรสไปหน่อยนึง ให้มันนัวพี่น้องให้มันนัว ขออนุญาตลงข้างล่างก่อนพี่น้อง พริกไทย ไปหน่อยนึง อันนี้ผมสิเฮ็ดแจ่วสองอย่างพี่น้อง แจ่วแบบ ส้มกับแบบขม เดี๋ยวเดี๋ยว ปรุงแจ่วก่อนพี่น้องปรุงน้ำจิ้มก่อน ปรุงน้ำจิ้มก่อนพี่น้อง พริก แบ่งพริกก่อน เป็นสองถ้วยพี่น้อง แบ่งเป็นสองถ้วยเลยครับ แบบขม กับแบบเปรี้ยว ถ้วยนี้เปรี้ยว ถ้วยนี้แบบเปรี้ยวเด้อพี่น้องเด้อ ถ้วยนี้ขมครับ ดีสำเร็จ ขมตายบ่เอาเรื่องเขาเจ้าว่า ใส่น้ำปลา ใส่ชูรส ใส่หอม นี่ นี่พี่น้อง แค่นี้สำเร็จเสร็จเรียบร้อย ขออนุญาตชิมน้ำต้มก่อนพี่น้องฮ้อนแล้วปิดไฟไว้จักหน่อยกัน อืม นวดแล้วพี่น้องนวดแล้ว ขออนุญาตขออนุญาตก่อน เดี๋ยวใส่ผัก ลงไปในนี่ก่อนพี่น้อง ใส่ผักก่อนครับใส่ผักก่อน ใส่โหระพาลงไป หอมชีใบเลื่อย อันนี้ไอ้ อิหยังก็กุ้ยช่าย ไปก่อนพี่น้อง ต้นหอม หอมผักชีพี่น้อง ขอโทษพี่น้อง อันนี้ผมหั่นสไลด์มาแล้วเด้อพี่น้อง ปลานี่ผมหั่นสไลด์มาแล้ว ผมหั่นสไลด์มาแล้ว แต่บดบ่ได้ขาด บ่ขาดดีเลยเดี๋ยวขออนุญาตปาดจักหน่อยก่อนพี่น้อง สไลด์บางๆพี่น้อง ปลาทะเลปลาอิหยังก็ได้เด้อพี่น้อง บ่จำเป็นต้องใส่ปลานิลหรอกปลาเก๋าปลากระพงได้หมดแหละ ขออย่าเอาหัวใส่เป็นน้ำซุปพี่น้องเนี่ย นี่เป็นน้ำซุปเลย ใส่ลงไป มื้อนี้พกผ้ามานำพี่น้องไว้เสร็จ ลวกให้มันสุกจักหน่อยเด้อพี่น้องเนี่ย มันสุกพอส่ำนี้ก็โอเคแล้วพี่น้อง ขึ้นมาไว้ก่อนเดี๋ยวมันสิเปื่อย เปื่อยแห้งก็บ่แซ่บเด้อพี่น้อง โอ้ย มันคาลงเลยนี่ มามามาซิมกันเด้อพี่น้องมาเด้อ เดี๋ยวผมลองซิมขมเบิ่งก่อนพี่น้อง เป็นจังได มาพี่น้อง อืม โอเคพี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่ แซ่บเสย มามามาพี่น้อง เอาคำ เบ่งๆก่อน เนี่ย อืม เลยพี่น้อง แซ่บเฉยเลย อืม ลองแจ่วขมพี่น้องลองแจ่วขมทีนี้ อืม ไอ้อันนี้แก้วเปรี้ยวพี่น้องอันนี้แก้วเปรี้ยวโทษที่ อืม เปรี้ยวเนี่ยไปอีกแบบพี่น้อง แซ่บไปอีกแบบ เอาคำโอโอ คำเอฟเอฟพี่น้องมันนี่ต้องเขาออกออก ต้องลวกพอสำใดสำหนึ่งนะพี่น้องนี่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  เลยนี่นี่ อย่าให้มันสุกคัก มามาพี่น้องมา หวานดีขนาดพี่น้องเนื้อ ไปเลยพี่น้องไปลองไปจัด เฝ้าไปหากินนะพี่น้อง แซ่บ อันนี้แก้วขม ปิดไฟก่อนนะ โอ้ สุดยอดแล้วพี่น้องสุดยอดแล้วคักคัก โอ้ยหมดตัวนั้น หมดเท่านั้นพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มองแสบ บ่ต้องไปภัตตาคอกภัตตาคารเลยพี่น้อง เฮ็ดกินอยู่บ้านเฮานี่แหละพี่น้องคัก หมดเท่านั้น โอ้ฮ้อนฮ้อน มันดีครับ ว้า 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 ตรวจขออภัยพี่น้องน้ำมูกก็ไหล กินผักก่อน อืม ตรวจเด้อพี่น้อง น้ำมูกไหล มันฮ้อน คำเบ่งๆอีกจักหน่อยกันพี่น้อง ลวกพอสำใดสำหนึ่งเนี่ยพี่น้อง เนื้อกำลังหวาน เปื่อยหลายรอบแรกนั้น บ่เข้าทาคันมันนั่นหลาย เนี่ย เราต้องเอามัน นี่แม่พี่น้องนี่นี่นี่ซ้ำนี่โอ้ยนั่นเห็นบ่ นี่ ขมนี่ก็คักพี่น้อง น้ำจิ้มขมก็คักเด้อ บ่จำเป็นต้อง กินกับเนื้อ กินกับปลาก็แซ่บพี่น้อง เอาแก้วใส่จักหน่อยพี่น้อง สด โอ้ย คักคักพี่น้องเอ้ย ไฟผมคือดับดับ ไฟตกเด้อพี่น้องเดี๋ยวก็ขอโทษขออภัยกันมืดเนี่ย สดแก้วขมกันพี่น้องสดแก้วขมกัน ว้า สุดตอนนั้นพี่น้องเอ้ย ขมก็คัก เปรี้ยวก็ดี ว้าย น้ำมูกก็ไหลพี่น้องเอ้ยขอตัวขออภัยเด้อ มันแซ่บไปคนละแบบไหมพี่น้อง เปรี้ยวๆเนี่ยก็ไปอีกแบบนึง ขมนี่ก็ไปอีกแบบหนึ่ง มันขม ไอ้มันแซ่บคนละแบบไหมพี่น้อง โอ้ย มันหมดเท่านั้นแหละพี่น้อง หมดคำสิเว้า แป๊บเดียวหมดเลยเห็นว่า <laughs> พี่น้อง หมดคำสิเว้า ว้าย เทิงแซ่บเทิงเผ็ด เทิงฮ้อน หมดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเอา กระดูกใส่ก่อนพี่น้องที่เนี่ย ปิดไว้จักหน่อยเนาะ เปิดไฟก่อนให้มันเดือดพี่น้อง ให้น้ำมันฟดก่อน อ๋อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง ฝากไป หามาเค็ดกินเด้อพี่น้อง คักอยู่เนี่ยทั้งน้ำจิ้มส้มน้ำจิ้มขม แจ่วขมแจ่วส้มคักคือกัน เดี๋ยวนี้ผมสิขอต้มไปก่อน ตอนนี้มันเนื้อหมดแล้วพี่น้อง แซ่บคักอีหลี สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้พี่น้องฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมในเด้อพี่น้อง มื้อนี้กินอยู่ผู้เดียวสองนางเอกบ่อยู่ไปเที่ยวบ้านแม่เพิ่นว่า สำหรับมื้อนี้ก็ ขอจากลาไปก่อนพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไปแค่นี้แหละ บ๊ายบายสวัสดีครับ